ดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามมื้อเช้าจ้ามื้อนี้เจ๊ตังก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเฮ็ดต้นผักหวานมาทำไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่ามาใส่ปุ๋ยพรวนดินให้มันค่ะ ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะนะ มาไอ้เบิ่งว่าต้นผักหวานที่เจ๊ตังปลูกไว้นี่ อยู่หลังบ้านค่ะบ่แม่นหน้าบ้านเด้อนี่ อันนี้มันอยู่หลังบ้าน พอดีว่าอยู่หลังบ้านนี่มีประมาณเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณแปดต้นไหมค่ะ อยู่หน้าบ้านนี่มีประมาณห้าหกต้น มันนี่ก็เลยสิชวนเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะว่าเฮาสิเอ่อใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจั่งใด คอกเก่าอันนี้เป็นเป็นคอกเก่าที่เลี้ยงแพะไว้ไหมจ้ะ นี่แหละ แต่ก่อนก็เป็นสถานที่ที่แพะเคยอยู่ตรงนี้แหละ นี่ เฮาก็สิมาเอานี่ละจ้ะ เศษขี้แพะนี่แหละไปใส่ จะไปใส่ต้นผักหวานค่ะ มันก็สิมีใบกระทงกระถินเนาะ มีขี้แพะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้นผักหวานกันเลยจ้า อันนี้ล่ะก็ต้นผักหวานนี่ค่ะแม่ ที่ปลูกไว้นี่มันต้นใหญ่เหรอ เดี๋ยวสิอันหาแนวมาอ้อมมันไว้ เอาขี้มื้อนี้สิเอาขี้ฝุ่นใส่จ้า ผักหวานกำลังงามเบิ่งเนี่ย ปลูกได้แค่ปีประมาณปีหนึ่งนี่แหละจ้ะ มีประมาณสามต้นอยู่นี่ สามสี่เหงา พอดีน้องสาวมาสิให้น้องสาวเฮ็ดซอย โอเคค่ะเพื่อนๆ
เอา
เดี๋ยวจะไปตักไอ้นี่แล้ว จะตักขี้แพะไหมจ้า เดี๋ยวเราจะเอาขี้แพะไปใส่ เอ่อต้นผักหวานกันเนาะเทวินเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
แค่นี้แค่นี้อันนี้ก็ธรรมดาแล้วอะ
อะไรทำไม่ได้ ทำไมเธอทำไม่ได้ ทำไมฉันทำได้
อันไหน
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ขี้แพะเราก็อยู่ตรงนี้แหละ ใกล้ๆนี่แหละ มามาฉันทำ
โอ้ย เธอนาเธอล่าช่วยฉันด้วยนะ
เธอช่วยฉันใช่ไหม
เออ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ขี้แพะ ขี้แพะผสมกับไอ
ใช่
อะไรนะ
ย่า
เออ
ย่า
ทีมงานหลายได้มั้นี่ เทวินก็คือ อันนี้คือใบกระถินเนาะเทวินเนาะ ขี้แพะสวยงามมากเลย จะเอาไปใส่ต้นผักหวานฉันให้มันสวยๆงามๆ
ใช่ วันนี้วันนี้จะปลูกใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะ ปลูกข้าวไหม
วัน
รถยกจะจะยกไปแล้ว
มื่อนี้มีทีมงานหลายค่ะ หลานมาซอย ซอยหยังบ่ซอยเบิง ซอยหยัง ซอยเบิงติ แม่นบ่
อืม
แม่นว่าซั่นโอ้ ซอยเบิงอีหลีตัวนี่ อันนี้ซอยกินบ่นี่
เออ
โอ้ย แดดมาฝน เควินจะยกช่วยเหรอ
ไม่ใช่
มา
พี่ ต้องมายกช่วยไง
เธอก็ไปยกทางโน้นสิ ทางเดินไปอีกเธอไปอีก ไปเลย นี่ เอาใส่กระเป๋าดิเงินถือไว้ทำไมนี่มีกระเป๋าไหม เอาหิ้ว อ้ำให้หมดก่อนไอติมน่ะ มา โอเค ไหวไหม
ไหวไหว
สู้ไม่สู้
สู้สู้
สู้สู้ตายไหมหนึ่งสองสาม เดินมา
เทวินไหวไหมไหวไหว สู้ตายไหม
โอ้ยผู้ซอย เอาเอสโซ มาเลยช่วยกันนะทุกคน ช่วยกันนะคะทีมงานเยอะแยะเลยวันนี้
โอ้โหขนาดนั้น เยอะจังเลย ต้นครับ
โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมานี่
ต้นบักหมี
เราจะมาเอ็ดต้นผักหวานนี่ไหมคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูต้นผักหวานนี่
ต้นต้นต้นบักหมี
นี่ต้นผักหวานกำลังงามไหมค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ นี่ เห็นบ่ ต้นผักหวานกำลังงามเนาะเอสโซเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการดูแลมื้อนี้ทีมงานข่อยคือหลายแถวะ ทีมงานหลายหลายไหม พี่น้องป้อง
ฉันจะมาเหรอ
พี่น้องป้องปลายข่อยหลายหลาย
ยากเอิญ
โอเคเดี๋ยวฉันจะทำแล้วนะ มีใครจะช่วยฉันไหม
อันนี้
นี่ ทีมงาน
สองคน
อันนี้เอาอันนี้เอาไปแบกไปหน้าบ้านเดี๋ยวจะไปเฮ็ดสวนผัก อันนี้เอาไปหน้าบ้านเนี่ย เธอจะช่วยฉันเหรอ
มาช่วยยกอะไรไหม อันนั้นน่ะ ช่วยช่วยไหมใช่ช่วยให้มาจะ ช่วยเราไป ไป น่าจะ
ไปไหน อย่าพึ่ง
เห็นไหมเป็นหน้าบ้าน
อย่าพึ่งไปสิ
ไปมามา แล้วมาใหม่
โอ้กระบุมาไม่ละหมอนี่
เธอทำไม่อะไร พี่ก็ฉันมีอะไรมาฝาก ฉันมีอะไรมาฝาก
ให้บอกม่วง
ฉันมีอะไรมาฝาก
บักกูด กูด
ของเรา ของเรา เอาทิ้งครับ
หยุด เดี๋ยวข้ามไป
ตีตีตี
อะไป มันมีเสียงอัพแอะ ได้ยินไหม
เราจะเอาขี้แพะมาใส่นะเนี่ย
ได้ยินไหม
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำเอง เหมือนรถแมคโครเนาะ เหมือนรถแมคโครเลย
เธอจะช่วยฉันเหรอ
ใช่ พี่เอจะมาหุบช่วยกันไหม
โอเค แต่อยู่หุบเยอะนะ เป็นบ้านะ
มันไม่เล่น
ไอวินดูกล้องดิ
ไหน
น่ะ
ไหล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 
พูดดิ พูดไม่ดิ พูดดิ
อะไรครับ
สวัสดีครับก่อน มาช่วยย่าตังทำอะไรพูดเลย
มาช่วยจัง
ก็บอกเขาไปสิ
ทำผักหวาน
ช่วยย่าตังทำผักหวานใช่ไหม
ใช่
ไม่มีใครรักย่าตังเลย มีแต่เทวินกับเอสโซใช่ไหม
อ่าใช่เลย โอ้ my god
เชอะ สอนหน่อยคอยสอนหน่อย
ว่า
กลัวไม่ก่อน
ตื่น
ตื่นเลย
ทั้งสองทำเปิดไว้ตอนสอง เฮ้อเฮ้อ
สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร อย่าไปใกล้เกินไปนะ
ทำอะไร
ไปพูด
เนาะ
เอ
ใกล้ๆมันได้ยินอยู่
อ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ทำอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนี้มันก็ได้ยินน่ะ
อะไรเนี่ย คุณบอกคุณว่างูงูงากงาก อายก็ไม่รู้
พูดแต่ไม่ต้องไปเว้าไกลมันได้ยินอยู่ไหมนั่น
บู
เว้าอยู่นี่เอ้ยเทวินน่ะ
กูไม่กู ที่ปวดขา
เอาขี้แพะมาใส่ได้ป่ะนี่นะ
โอ้โห
เอาขี้แพะใส่หลุมตรงนี้ได้ เห็นไหม เอาขี้แพะ
พี่ ผมช่วยกันไหม
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ลุงช่วยกันไหม
นี่ไงเอาขี้แพะมาใส่ตรงนี้ ถอยก่อนจะทำให้เอาขี้แพะใส่
เฮ้ยกิโล
ฮะ
ถอยก่อนสิ ตัว
โอ้โห อ่ะ เออไม่โคอะไรอ่ะ คืนนี่หว่า ถามคุณไม่โค ดินดูดิ เดี๋ยว ต้นผักหวาน น่ารักดีเนาะ น่ารักใช่ไหม แล้วเราจะมีพ่อมันอยู่ไหม อ๋อเรารู้แล้วไปทางนั้นไง จะบ้าเหรอ ทางนี้ก็ไปเอ๋ ฉันเสียงดังเฮ้ย
อ้าว เอาอันนี้ใส่ ใส่ในร่องนี้
ฉันจับ
ค่อยๆค่อยๆอย่าทำเยอะค่อยๆเดี๋ยวฉันไปเอา ไม้ก่อน ใส่ทีละน้อย เออ พอแล้ว พอละ
จะยกช่วยฉันไหม
ยก
มันมือ
เทหมดเลย
ใช่ มัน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 
ไปคุยใกล้ไหมปะ ไปคุยใกล้
กบกวับคนรอคำพูดเท่า เธอจะสิวเยอะ เคยทำมีความรัก
ตาวีตาวี แล้วเรื่องที่ฉัน ได้เป็นคนแบบนี้
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิ มีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมี
มา โอ้โอ้โอ้ นี่เราก็เอาฝุ่นใส่นะคะเพื่อนๆ
ไก่
อันนี้เอาฝุ่นขี้แพะใส่เลย ใส่เยอะๆผักหวานสีแดงงามๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินถม เอาแยงออกไปก่อน โอเคเด้อจ้าเพื่อนๆเฮ็ดบ่แล้วหรอกจ้าเดี๋ยวพอดีว่าลูกค้ามาเฮ็ดผมเดี๋ยวไปเฮ็ดผมก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า